ก็ตอนหมายถึงตอนเรียน grammar ใช่ไหมคะก็เรียนไม่ถึงรู้สึกจะเรียนสอบก่อนมั้งคะแต่ว่าก็คือเรียนไประดับหนึ่งสอบหมายถึงสอบ TOEFL ก่อนระหว่างนั้นแต่ว่าก็เหมือนแบบเน้นนะคะมันก็เน้นได้หลายจุดเลยอะค่ะ
Brush up ในระดับหนึ่ง
ใช่เลยแล้วก็
อย่างนี้ ลึกๆก็คือก็เก่งจริงๆอยู่แล้วในพื้นเพียงแต่มันครับมาให้มาปัดหลักนิดนึงจัดให้เป็นระบบระเบียบใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ writing ก็ประมาณว่าก่อนมาเรียนกับอาจารย์ก็จะไม่รู้แบบ ขึ้นต้นประโยคที่สองควรจะขึ้นว่ายังไงประโยคสรุปมันควรสรุปยังไงอะไรอย่างงี้คือไม่รู้เลย
ไม่รู้
คือรอบแรกที่สอบไปก็แบบเขียนเอง
อ๋อ
เขียนเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออแล้วพอแบบเออพอมาเรียนแล้วมันแบบ รู้ว่าเป็น step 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 แล้วก็
เคสนี้ก็คือค่อนข้างเก่งแบบธรรมชาติอาจารย์ชอบแบบนี้นะนานๆจะสัมภาษณ์อย่างนี้อาจารย์ชอบอย่างนี้ที่สุดนี่คือของจริงออกที่ authentic authentic <laughs> คือไม่เลยไอ้ครับเออครับฝึกตัวเอง train บังคับตัวเองเพื่อไปสอบอย่างเดียวว่าเธออยากรู้จริงๆภาษาอังกฤษเป็นยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็ฉะนั้นลักษณะนี้จึง logic เลย make sense คือเธอจะปรับได้เร็วไงเพราะเธอลองดูมานานแล้วหลายปีใช่ป่ะผิดปกติปุ๊บเลยพลิกพลิกทันทีเรียบร้อยนะก็เต็ม30ได้กี่คะแนนอารัมภบทมานานแล้วนะครับทุกคนอยากรู้เหลือเกินนะฮะ
ได้28ค่ะ
ตบมือดังๆให้หนูอลิสาหน่อยอะไรกันปานนั้นหนูจากนั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าเวลาที่เขียนนี่ไม่ควรจะคิดเกี่ยวกันมากจริงไหม
จริงนะคะ คือตอนที่คิดอะพยายามคิด outline ออกมาก่อนอย่างเช่นรอบแรกที่สอบอะเขียนเลยพิมพ์เลยไม่คิดอะไรก่อนเลยเออแล้วมันก็เหมือนจบไม่ลงอะไรเงี้ยค่ะมัน
อืม จบไม่ลง
จะหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดเออแต่แบบพอรอบนี้มันแบบเออแต่คิดคิดโดยรวมก่อนหนึ่งสองสามเป็นยังไงคร่าวๆนิดๆแล้วก็ค่อยแบบ
พูดดีมากใช่ไหม น่ารักมากเลย เห็นแล้วอย่างปัญญาจริตเป็นอย่างเงี้ยสามสี่คำจบเรียบร้อยนะฮะโอเคแล้วก็มีวิธีอย่างอื่นอีกไหมนอกเหนือจากที่พูดทั้งหมด
อะไร
เพราะ writing สูงผิดปกติแล้วล่ะ28เดี๋ยว did you have any problem with time pressure at all ไม่มีปัญหาเรื่อง time pressure อ๋อโทษทีเขา listening ได้28แล้วฮะไม่ต้องแปลนะฮะมีไม่มีปัญหาเรื่อง time pressure เลยเลยครับ
ไม่ค่อยมีนะคะจบทันอันนี้จบทันรอบแรกเนี่ยคือจบไม่ทันจบไม่ลงไม่ได้จบอันนี้ได้จบ
เพราะอะไรครับโอเคอันนี้จบลงพอดีเพราะเนื่องจาก outline แล้ว
ใช่
กว้างๆใช่ไหมแล้วก็รู้โครงสร้างใช่ป่ะคือจริงๆเป็นคนที่มี brain ครบอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ถ้าต้องมีคนมา spark นิดนึงถ้า in this case นะแล้วก็ brain ของเธอมาจากอะไรครับconstant practice ไปเรื่อยๆอาจารย์ชอบมากเหลือ part สุดท้ายที่คนอยากรู้อยากเห็นมากเลยนะฮะ คะแนนไม่ค่อยดีมากนักไม่เป็นไร speaking เต็ม30ได้เท่าไหร่เอ่ย
17ค่ะ
17เอาแล้วทุกคนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น What were the technical problems that happened at that moment เพราะค่อนข้างต่ำมากเลย เพราะอันทุกอันจะเกือบเต็ม 30 หมดเลยใช่ป่ะครับ
ก็
Nervous ไหม
อย่างแรกเลยนี่คือไม่ได้ฝึก
เมตตาครับ
คือเพิ่งคืออย่างอื่นเป็นสิ่งที่ชอบทำอยู่แล้ว
อ๋อ
speaking ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเห็นหรือเปล่านะ present perfect นะฮะตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะฮะ
เราแบบเพิ่งมาทำแบบก่อนสอบประมาณ2
ตรงมากเลย
อาทิตย์อะค่ะ
โอเคงั้นตรงตามสูตรอีกเหมือนกันนะฮะก็คือยังไม่ familiar มากนักก็โอเคเธอเห็นตัวเองชัดแล้วไงต่อ
ก็แต่ข้อที่สองที่สำคัญเลยคือเป็นคนค่อนข้าง ถูก distract ได้ง่ายแล้วเราประมาณว่าตอน
ถูก distract ง่าย
แล้วแบบพอตอนสอบ
ซื้อจริตหกก็ยังอ่ะ
ซื้อแล้วเป็น วิตกจริตค่ะ
อย่า
<laughs> แล้วแบบว่าพอตอนที่สอบอยู่มันมีผู้หญิงสองคนที่แบบว่า
ยิงสองคนนั้นใช่ไหม
แรงมาก
แรงไง
แรงมากเธอพูดเสียงดังแบบคือหนูนั่งฟังเขาคือหนูรู้หมดเลยว่าเขาตอบอะไร
โอ้ย ได้ยินไหม
แต่แต่
ไปละไปละ
แต่ไอโจทย์คำถามหนูเนี่ย
แตกละ ไปละ
แต่โจทย์คำถามหนูเนี่ย
เหมือนที่อาจารย์นะ
ฟังไม่ออกไม่ได้ฟังเลยแบบไปฟังคนนู้น
เพราะหลุดใช่ไหม
ก็เลยพอตอบของตัวเองก็แบบตอบไม่ได้นะคะเออ
ไม่อาจารย์เคยเป็นจริงๆไม่ใช่ธรรมดานะคือมันหลุดแป๊บนึงเนี่ยจิตไปเกาะข้างนอกเลยผิดจุดแสดงว่าไม่ยังไม่เคยมีโอกาสสวดพระคาถาจริงไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ตบมือดรบูนะครับตบหน่อยจะได้เคสที่ง่ายมากถ้าสวดแค่3เที่ยวเนี่ยเป็นวีรสตรีเลยเฮโรอีนโอเค จริงๆ เพราะปัญญาครบหมดแล้วคราวนี้เหลือแค่อะไรครับ concentration จะได้ดึงมาใช้ทุกอย่างครบหมดนะคือสวรรค์เป็นอย่างนี้เขาคือคม feel ได้เลยมันจะไม่เคยพูดอย่างนี้ไปดูเลยคมด้วยสติคมด้วยปัญญาโอเคเนี่ยแต่ครับสมาธิจะอ่อนอาจารย์ feel ได้ทันทีนะฮะแล้วก็นะแต่ไม่อะไรนี้ก็ง่ายก็คือไม่ต้องทำอะไรอยู่ก็นั่งสวดสักจบหนึ่งกันแล้วกันดีไหมเก่งมากแล้วก็สรุปก็คือในเรื่องหนึ่งก็คือ lack of อะไรครับ practice Okay, because she did begin her practice on the speaking section 2 weeks before the actual date of the test. อันที่สองก็คือdistractibility ก็คือสมาธิเสื่อมไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วที่สามมีไหม
ก็เนี่ยแหละค่ะน่าจะมาจากสองอย่างนี้ว่าไม่ได้ฝึกคือไม่เคยฝึกไม่รู้จะไปฝึกกับใครเลยคืออย่างที่อาจารย์บอกต้องพูดกับตัวเองใช่ไหมคะแต่มันฟุ้งซ่านนะคะมันคิดได้แป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว
แค่นั้นเองนะ ใช่ อ๋อ โอเคไม่เป็นไรแต่ above all เราต้องการ N อะไร result นะคะแนนรวมทั้งหมดได้กี่คะแนนเอ่ย
ได้100ค่ะ
ตบมือหน่อยครับได้101พอดีเลยว้าวเนี่ย ซึ่งอาจารย์ไม่แคร์จะ section ไหนสูงต่ำก็ขอให้ได้เลยครับ meet นะครับ the นะครับ the minimum standard of academic excellence โอเคแล้วก็มีอะไรพูดเกี่ยวกับ Fast English บ้างไหมสองสามคำก่อนที่อาจารย์แจกเงิน
ก็แบบว่าคิดว่าแบบที่อาจารย์สอนพอเลยแต่แบบต้องกลับไปฝึกหมายถึงถ้าไม่ฝึกเพิ่มมันก็อย่าง speaking อย่าง part อื่นคือหนูฝึกของหนูเองอยู่แล้ว
อื
เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง speaking อย่างเงี้ยไม่รู้แบบก็คือถ้ามันไม่ฝึกเพิ่มยังไงมันก็
มพูดดีมาก เลยไม่รู้ trick ใช่ไหมเพราะ writing นี่ลองนิดนึงรู้เลยใช่ไหม
writing ใช่ค่ะอย่าง writing เออ
ใช่เลยโอเคแต่ฟังแล้วดีตะกี้อาจารย์ feel ทุกอันตอนที่ speaking เธอพูดธรรมดามากถูกต้องว่าเธอจิตเห็นแล้วไม่มีอะไรก็คือไปเติมนิดนึงก็ได้แป๊บเดียวก็ได้โอเคแล้วก็ในนามของท่านประธานกรรมการบริหาร Fast English นะครับ แล้วขอมอบ Certificate of Academic Excellence ให้กับคุณหนูคุณอลิสลาอลิสาสุทธิสิงห์นะครับ สำหรับนะครับความเยี่ยมยอดในการได้TOEFL ตบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีของระลึกเล็กๆน้อยๆนะฮะเช็ค cash 10,000 บาทนะครับไม่เด้งนะฮะไม่ bounce นะครับ ขอมอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและใบนี้เนี่ยจะครับต่อเงินได้อีกหลายสิบล้านให้กับนะครับคุณอลิสาตบมือดังๆอีกทีนะครับ ขอบคุณมากนะ thank you very much bye bye นะถือว่าเป็นนะครับนี่แต่ละคนจะมีความเด่นความงามคนละแบบนะฮะก็คือว่าครับเธอเห็นหมดเลยทุกอย่างเห็นปะโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไปเติมจุดอื่นอีกจุดหนึ่งฉะนั้นเวลาอาจารย์คอมเมนต์พวก you นี่คือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแล้วก็เอาจุดเด่นของเราแล้วก็อะไรครับลดอุดจุดอ่อนซะหน่อยโอเคตบมือดรบุญดังๆทีนึงครับ